สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีด้วยนะครับนะสำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับนะต้อนรับเข้าสู่ Boy variety Channel นะครับช่องสาระบันเทิงเรื่องราวต่างๆเกษตรเรื่องราวที่คุณอยากรู้นะครับที่นี่
ใช้สองช่องทางขวาเพื่อเลี้ยวขวา
วันนี้เราจะเดินทางไปนะครับวัดอาฮงศิลาวาสนะครับตอนนี้เราถึงหน้าประตูวัดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกลับรถกันนะครับตอนนี้เราอยู่บริเวณ วัดตอนนี้เราก็ถึง หมู่บ้านอาฮงใช่ไหมสักครู่นี้นะครับเราก็เดินทางถึงแล้วเดี๋ยวอีกสักประมาณ100ถึง200 เมตรนะครับเราจะเดินทางถึงหน้าประตูวัดอาฮงศิลาวาสนะครับซึ่ง เป็นที่โจทย์ขานกันว่าตรงนี้เป็นสะดือของแม่น้ำโขงซึ่งมีความลึกสูงสุดนะครับ ของแม่น้ำโขงในความยาว 8,000 เกือบ 8,000 กิโลเมตรนะครับของแม่น้ำโขงนะครับมีคนกล่าวกันไว้ว่านะครับว่าวัดอาฮงศิลาวาสเนี่ยนะครับก็เป็น สะดือของแม่น้ำโขงซึ่งมีความลึกมากที่สุดนั่นเองนะครับตอนนี้เราเดินทางถึงวัด อาฮงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าวัดก็สวยงามนะครับนะจัดไว้ได้สวยงามอย่างยิ่งเลยนะครับ หน้าวัดก็สวยงามนะครับ บริเวณซุ้มประตูวัดนะครับตอนนี้เราเดินทางถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคหยุดกัน โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าจากซุ้มประตูวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางมาเรื่อยๆขับเข้าผ่านประตูวัดอาฮงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับบรรยากาศรอบๆของเมื่อถึงแล้วจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้กำลังวนหาที่จอดรถอยู่นะครับ ตอนนี้กำลังวนหาที่จอดรถอยู่ นะครับ เดี๋ยวนะครับเรากำลังเราเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับเราเห็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับ เห็นแม่น้ำโขงแต่ตอนนี้ยังหาที่จอดรถไม่ได้นะครับตอนนี้กำลังหาที่จอดรถกันอยู่นะครับ กำลังวนวัดใหญ่แล้วก็สวยงามนะครับ สวยงามมี ก้อนหินก้อนใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ครับตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถนะครับ อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆของวัดอาฮงศิลาวาสนะครับวัดอาฮงศิลาวาสนี่ก่อตั้ง 2480 นะครับชื่อเดิมเป็นวัดถ้ำคอกม้าชมศิลาป่าเลไลนะครับ เดิมทีมีพื้นที่8 ไร่นะครับต่อมานะครับ ผู้นำชาวบ้านอาฮงคณะศิษย์นะครับจากจังหวัดหนองคายร่วมกันบูรณะนะครับก็ทำให้ วัดจากเดิม8 ไร่นะครับตอนนี้มีพื้นที่ประมาณ80 ไร่นะครับโดยที่ชาวบ้านได้ผนวกนะครับที่ดินสาธารณประโยชน์ของบ้านอาฮงมอบเป็นกรรมสิทธิ์ให้วัดส่วนหนึ่งนะได้ทำการเปลี่ยนชื่อวัดนะครับจากวัดเดิมนะครับวัด ถ้ำคอกม้าชมศิลาป่าเลไลเป็นวัดอาฮงศิลาวาสจนถึงปัจจุบันนะครับเมื่อปี 2518 นะครับ นี่ก็นะครับเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ลักษณะบริเวณวัดนะครับ นะจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับจะเป็นวังวนแล้วก็เป็นหลุมกลวยเห็นได้ชัดนะครับในช่วงหน้าน้ำหลากในฤดูฝนเดือนกรกฎาคมกันยานะครับแล้วก็ยังมีทิวนะครับ ลงไปในแม่น้ำโขงนะครับ เรียบแม่น้ำโขงทอดยาวนะครับแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดชมบั้งไฟพญานาคนะครับอันเป็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่นะครับยังปัจจุบันยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่าลูกไฟที่เกิดขึ้นในทุกวันคืน 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งไม่ตรงกันในแต่ละปีนั้นนะครับคือสิ่งใดกันแน่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินทางถึงวัดอาฮงศิลาวาสแล้วนะครับที่ประวัติความเป็นมาเขาบอกว่าที่นี่คือสะดือของแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงมีความยาว 8,000 กว่ากิโลเมตรนะครับนะตรงนี้นะครับนะเขาว่ากันว่าเป็นจุดที่ลึกที่สุดนะครับแล้วก็เขาบอกกันว่าเป็น นะครับ เขาเรียกเป็นสะดือของแม่น้ำโขงที่มีความลึกมากที่สุดที่แก่งอาฮงนั่นเองนะครับนะก็วัดนะครับก็ทำบรรยากาศดีนะครับนะบรรยากาศทางเดินสองข้างทางนะครับที่วัดได้ทำนะครับ ก็สุดยอดนะครับนะทำบรรยากาศได้ดีมากๆเป็นวัดที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับนะที่บอกได้เลยว่าชาวจังหวัดบึงกาฬมีความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับนะผู้ นักท่องเที่ยวในจังหวัดต่างๆในประเทศไทยนะครับได้มาชมสักครั้งนะครับเป็นบุญตาเป็น เขาเรียกว่า สักครั้งหนึ่งนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตรับประกันได้ว่าจะประทับใจอย่างแน่นอนนะครับที่วัดอาฮงของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานะครับ มาถึงวัดอาฮงแล้วเดี๋ยวเราไปกราบพระขอพรกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ นะครับตอนนี้เราก็ จะมากราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่ของวัด อาฮงกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มไปที่ พญาศรีสุโธนาคราชนะครับ ก็ เราไปนมัสการกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนมัสการนะครับพญาศรีสุโธนาคราชนะครับซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับวัดอาฮงศิลาวาสแห่งนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับเราตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งโซนนะครับนะบริเวณของวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ อีกหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดแมสนะครับ ช่วงไม่มีนักท่องเที่ยวบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเป็นอีกหนึ่งบริเวณนะครับที่สวยงามของวัดอาฮงศิลาวาสที่จัดไว้นะครับวัดนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นวัดที่เขาบอกว่าเป็นสะดือของแม่น้ำโขงนะครับมีความลึกที่สุดที่นี่ครับที่ วัดอาฮงแห่งนี้นะครับวัดนี้มีสักครู่นี้ผมไปดูประวัตินะครับวัดนี้จะมีเดิมทีมีพื้นที่8 ไร่นะครับทาง เจ้าอาวาสทางชาวบ้านนะครับก็ได้รวบรวมพื้นที่ปัจจุบันมีพื้นที่ประมาณโดยรวมประมาณ80 ไร่นะครับวัดอาฮงตอนนี้เราเดินทางมาถึงนะครับ วิหารของ หลวงพ่อสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นวิหารที่สวยงามมากๆนะครับเป็นวิหารที่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นวิหาร หลวงพ่อ นะครับ องค์หลวงพ่อสุโขทัยนั่นเองนะครับเดินไปเลยนะครับ เดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าไปกราบนมัสการกันแป๊บนึงนะครับถ่ายไปเลยนะครับ ก็เป็น นะครับวิหารที่สวยงาม อีกหนึ่งวิหารที่ ใครที่มาวัดอาฮงแล้วก็อยากจะกราบเรียนเชิญนะครับนะเข้ามากราบไหว้กันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับมาดู อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ในวัดอาฮงนะครับตามไปดูกันนะครับ นี่ครับ โซนนี้นะครับเป็นอุทยานหินงาม อาฮงนะครับเป็นอุทยานหินงามอาฮงนะครับมีหินก้อนใหญ่นะครับ ตะการตานะอยู่บริเวณนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับชาวบ้านแถวนี้นะครับเล่าให้ฟังว่าบริเวณนี้แต่เดิมเป็นป่าเป็นภูเขารกร้างนะครับ นะครับชาวบ้านแถบนี้ ครับเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นหินตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะครับ สวยงามนะครับสองข้างทางจะสวยงามมากๆนะครับมี อยู่ ตลอดเลย ทั้งสองข้างทางนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะครับ สวยแต่ละหินนะครับ มีโขดหินนะครับ มีความสวยงาม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา สองข้างทางนะครับนี่คืออุทยานหินงามอาฮงนะฮะที่เป็นอีกโซนหนึ่งที่ อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาถ่ายรูปนะครับ นะก็จะเป็น อุทยานที่ สวยงามอีก หนึ่งสถานที่ในวัดอาฮงศิลาวาสนะครับ นะเมื่อสักครู่นี้ผมไลฟ์สดผ่านทาง Facebook ไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม มาทำคลิปนะครับ สวยๆ ในบริเวณนะครับ อุทยานหินงามอาฮงนั่นเองนะครับนะก็ออกสไตล์เป็นสวนหย่อมนะครับ จัดไว้ได้สวยงามนะครับ โดดเด่นแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับ นะครับก็สวยงามนะครับ โขดหินขึ้น ตามธรรมชาตินะครับ วางไว้นะครับ ได้อย่างลงตัว แล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ในระหว่างเส้นทางเดินชมอุทยานหินงามของอาฮงนะครับ เราก็จะได้มีโอกาสได้นมัสการนะครับ องค์หลวงพ่อต่างๆ ที่ว่างเรียงรายกันเอาไว้ เป็นที่เคารพนับถือของ ชาวบ้านนาหงอาฮงนะครับ แล้วก็ชาวจังหวัดบึงกาฬแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงกันนะครับ นะก็ ธรรมชาติจัดเรียง ก้อนหินไว้ได้อย่างสวยงามนะครับ โอเคนะครับนะเราก็ได้พาเข้าไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมอยากให้คลิปไม่ยาวมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะพาไปไม่ได้ทั่วนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามีอีกหลายๆมุมนะครับของวัดอาฮงเนี่ยนะครับ เป็นสถานที่สุดยอดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เพื่อนๆเข้ามาดูเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาดูผู้ชมเข้ามาดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนะครับของผมทุกๆคลิปนั่นเองนะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะพยายามทำคลิปในเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจมาฝากกันกับช่องของ Boy variety Channel นะครับ วันนี้ทิ้งท้ายกันไว้นะครับสำหรับภาพสวยๆนะครับ อุทยานหินงามของวัดอาฮงศิลาวาสนะครับนะของจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ